สวัสดีครับป้ายยากับมนุษย์ตะขาบหลังวิ่งนะ วันนี้เอา New Balance Fuelcell SC Trainer V สอง มาวิ่งนะครับ แล้วก็ใส่ รัดน่องของ Xzelix Rapix นะครับ เอ่อ วันเมื่อวานพอดีผมวิ่งเร็วพอสมควรนะฮะ เร็วสำหรับผมลากยาวๆไป สอง กิโลนะครับ วันนี้ก็จะรู้สึก ตึงๆ ก็ใช้ทั้งรัดน่องและรองเท้าที่ support ค่อนข้างโอเคนะฮะ การ support เนี่ยแล้วแต่คนชอบสำหรับผมไม่ได้ชอบรองเท้าที่มันนุ่มมากยวบมากนะครับ ซึ่งหนึ่งคือมันกินแรงสองคือผมยิ่งรู้สึกล้ากล้ามเนื้อมากขึ้น เจ้า SC Trainer V สอง เนี่ยมีแผ่นนะฮะ โฟมมีความนุ่มค่อนข้างมาก แต่มีแผ่นเพื่อทำให้โฟมมั่นคงขึ้นและหยุดการยุบได้นะครับ เวลาวิ่งไปก็รู้สึก สบายพอสมควรแต่ไม่เหนื่อยไม่ย้วยนะครับ ส่วนรัดน่องวันนี้วิ่งไปแล้ว จากที่ล้าล้าตึงๆ อันนี้ก็พูดกันตามตรงเลยว่ามันใส่สบายหนึ่งอย่างละมันรัด มันรัดนะครับ แต่มันไม่คัน คือบาง อันที่เคยซื้อมาใส่เนี่ยราคาไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ เวลาใส่แล้วจะเกิดอาการคัน เพราะว่ามันรัดเกินไป ผิวสัมผัสของผ้าเนี่ยมันจะเป็นเหมือนตะข่ายตารางนะลองสังเกตดูว่าอันนี้ อันนี้เป็น รอย รอยยางยืดต้องมีนะครับ แต่ว่าตรงเนี้ยไม่มีเลย ถ้าเป็นรัดน่องปกติเนี่ย ตรงเนี้ยจะเป็นรอยตารางตารางนะ แล้วก็จะเกิดอาการคัน ใส่แล้วเป็นภาระ รู้สึกว่าไม่อยากใส่นะครับ อันนี้ใส่แล้วมีการประคองที่ดี มีความสบาย โอเคครับสำหรับวันนี้พอแค่นี้ สวัสดีครับ